เอ๊ะนายยางไว้พวก
เอา
อยากไป
อยู่ไสนี่เขาเงียนอยู่ไส
แป้
สาม
ฮะ
เรียนสาม
บ่
แป้
บ่ได้
ปสาม
ปสาม
แล้วก็ปสาม
โอ้
แล้วเป็นเด็กเขียนหนังสือ
เขียนสีได้บ่
ได้
บ่ได้โอ้ยซื้อเท้าหยัง
ได้ไง
ฮะเท้าเจ้านี่เท้าหยัง
ตา
ฮะต้นกล้าโอ้ยมันซื้อมวนแต่ว่า
ตอนนี้เขาอยู่ที่สวรรณเขตเนาะ
เมืองจำพร
เมืองจำพรมันมันขาบวันนี้จากล้าน
บ้านยังก่อ
มันไปขาบ
เอาเอาไปลากกินเขา
โอ้ลากกิน
มันลากเขาเพิ่นมา
เอ๊ะนางยางไป
แบ่แบ่
นี่คือวิธี
แบ่ผู้ใดเนี่ยนี่แบ่ นี่ปั๊มน้ำมันของเมืองจำพรนะครับปั๊มน้ำมัน น้ำมันดีเซลเนี่ยเขาจะใช้เขาจะเรียกว่ากากาซอน
แต่ซ่อน
แอดซังกาซอนกาซอนนี่คือน้ำมันดีเซลเบนซินคือแอดซังนะครับแบ่แบ่รักเขา
เพื่อรักเขา
เขาปลาย
พูดนะส้นกัน
แบ่รักเขา
มันส้นกัน
ก็เป็นขบปลาย
มันสิแลนต่ำเด้อเจ็บอยู่เด้อ
มาเบิ่ง
หงายทวนเด้อ มังคุ้ยไหมโอ้งัว
งัว
มันหน่อย
นี่หน่อยๆนะเฮ้ยเนาะบ่แม่นมันก็เลยอันนี้แค่ไปเรื่อยแม่น
ซ้ำแบบนี่ไหม
นั่นสิ
แล้วก็
พูดเพิ่นว่า
เพิ่นว่าวัดอยู่ป่า
โอ้ยอยู่ท้ายพุ่น
วัดวัดใหม่บ่
วัดใหม่
วันนี้สิไปเบิ่งวัด
ลง อันนี้นะทุ่งอยู่หั่นน่ะทุ่ง
สิมีธงปักอยู่ อันนี้บรรยากาศยามแลงๆอู้ทั้งปุ่นเฮ็ดหน้าหน้าปัง โอ้เพิ่นเฮ็ดคอกอยู่เพิ่นเฮ็ดคอกหมูอยู่
กำลังเฮ็ดคอกหมูแต่ว่าปล่อยหมูก่อน
แต่ เลี้ยงแบบปล่อยนำคือคือควายแรงมากอาบน้ำแล้วก็เอาเข้าคอก
โอ้วัดใหญ่อยู่เด้อพุ่นน่ะศาลาหลังบักใหญ่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัดนะครับ ตอนนี้จะเข้าเขตวัดแล้วเราก็เปลี่ยนการคว้างหาเป็นห่มบุ
บ่มีหอดสิเรียนเนาะ ศาลา
อาจารย์ครับผม
ศาลาแบบไป
รอบนึงครับ โอ้กำลังสั่งกำลังแป้งเนาะขน่อย อาจารย์อาจารย์ครับไปเรียนอยู่อันฟังคุณบ่อาจารย์นี่มันก็รอด
ผมไปเรียนไปเรียนบาลีครับ
บ่อาจารย์เดี๋ยวไปเรียนแน่เนาะ
ไปเรียนต่อตอนปัจจุบันนี่ต่อหก
โอ้ยสาธุสาธุ
เรียนอยู่อันวัดใด
วัดใดครับ
ผมไปเรียนอยู่วัดทิศโสภาราม
โอ้วัดพีรุบลโอ้สายอาจารย์มหาบันทอนน่ะนี่
แม่นมหาวันทอน
ครับโอ้ยถ่ายรูปไปเนี่ยสั่นหัวละสั่นไปส่งให้เพิ่นเบิ่ง
ผมอยากมาพัฒนาบ้านเกิดก็เลยมาอยู่
ครับ
แต่ว่ายังสิไปอยู่แต่ว่าปีนี้งดก่อนอาจารย์ <laughs> งดก่อนปีนี้
โอ้ ตัวน้อย
ผมขอมากวนนิดนึง
ไปอยู่ไปอยู่น้ำเนียนเดียวบ่ รู้จักเนียนเดียวบ่
เพิ่นว่าได้นี่เนาะ
โอ้ยเขาต้องซื้อบ่นี่ เขาผู้เงียนบ่ ฮะโอ้
เออ
ยจัวหน่อยจัวหน่อย
เรียนปอใด
เรียนปอใด ปอใดก็
ฮะ
ปห้า
โอ้
โอ้ยมาแกะตนะปห้าเนี่ยเนาะ ปห้า จัวหน่อย
อันนี้ยังบ่ได้เรียน
อืม
มาใหม่
มาใหม่
อาร์ เอ็ม
ไป
โป่ง
ผมได้ยินการถังโป่งมานานแล้วนะ
ทางโป่ง
อยู่ทางไหนหายเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วทางโป่งเนี่ย
นี่
ครับ
ทางโป่งบ่ครับ
ทางโป่ง
ถ่ายรูปผลท้ายไปโป่งผลแล้วก็ซูมไปเนี่ย นี่เนาะศิลปะลาวนี่นี่ที่มันกุฏิที่เป็นศิลปะลาวเนาะ
แม่นครับ
รายละเอียดเล่าๆนั่นนี่เป็นจังซี่เลย
เรียนอยู่วัดผิดอยู่ผมอยู่หันหาปี สอนสอนอยู่หันกับสองปีครับอาจารย์ ผมสิทำรั้วแล้วแต่ว่าให้เขาชาวบ้านเขาเที่ยวตรงนี้ ชาวบ้านเขาไปได้ ผมจะทำ
เมือง
มาแต่ไสเนาะ
มาแต่ อัน
แต่มุกดาหาร
ที่ศรีสะเก ษ
โดย มาแต่ศรีสะเกษมาในเฮือนบุญนี่นะ
อ่ะแม่
เออเงินบุญแมนนาลี
ครับ
โดยโดยโดยข้าน้อยก็ไปหวังซักหวังไปตั้ง
นี่ละ บ่
แม่ค้าคือน้ำตาย้อยน้ำยางอยู่
ให้
หายยังล่ะลูก ฮะ
อืม
หน่วย
เมื่อบ่ศรีสะเกษน้ำเพิ่น
ไปบ่ลูก
แม่ก็ยังบ่เคยเห็นศรีสะเกษ
โอ้ยบ่บ่บ่ให้ไปบ่ให้ไปลูกบ่ให้ไปบ่ให้ไป
บ่ไปเด้อขันยะขันยะนะบ่ต้องให้เด้
เออ อันหน่วยหน่วยจะกีบละแม่
มักโมนะหน่วยสิบพัน
สิบพันกีบเป็นจักบาท
สิบบาทบ่
ยี่สิบ
ซาวบาท
เก้าบาทเหรอ กับบ่แพงเนาะ
หน่วยใหญ่ก็คือกัน รายเดียว
ราคาเดียวกัน
ซ้ำกันเบิด
โดย
ผู้ใดมากตำได้หน่วยใหญ่
ปลูกเองบ่แม่
บ่
รับมา
โดย รับของเขาเจ้าเขาเจ้ามาส่งให้นางขาย
ลองซื้อหน่วยหนึ่งไปชิมเบิ่ง
ข้ามไปเมืองชลบุรี
หน่วยนี่เบาไปนี่
มันเบาเลยบ่เอาเดี๋ยวมัน
บ่มันเบาไป พอให้แน่เอาหน่วยแซ่บๆแม่น
ชลบุรีฉะเชิงเทราครับ
ไปชลบุรี
โอ้
เมืองชลบุรี
เมืองชลบุรีอันนี้เมืองจุอันนี้เมืองจำพร
เมืองจำพร
แล้วที่ทำมันทำมาหน่อย อุ้ย เบิ่งอย่างมาหน่อยเฮียงเนี่ย
แม่มันนี่คือสิขายเป็นงัวแคะในบ้านเฮา
เนี่ย
นั่นนั่นมันยกขาดูดิ
ไปใส่หน่อย